ครูบากฤษดาบอกว่าหลวงปู่รูปนี้ท่านบอกมาเกิดแล้วท่านไปต่อบารมียอดกุศลเมืองบนโน่นพรหมโลกด้วยตอนท่านสิ้นจิตดำรงครองพระอนาคามีผลหลวงปู่รูปที่ผมกำลังจะกล่าวต่อไปนี้เชื่อว่าถ้าบอกชื่อไปหลายๆท่านคงจะรู้จักเพราะท่านถือเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างมากในเรื่องพลังจิตและวัตถุมงคลเป็นต้นกำเนิดมวลสารสำคัญผงพรายกุมารที่ใครๆก็ต้องการท่านก็คือหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่จังหวัดระยองเทพเจ้าแห่งภาคตะวันออกนั่นเองขออนุญาตเล่าประวัติท่านคร่าวๆให้ฟังสักเล็กน้อยเผื่อใครจะไม่รู้จักหลวงปู่ทิมอิสริโกท่านเกิดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2422 เป็นคนระยองตั้งแต่กำเนิดท่านมีศักดิ์เป็นหลานชายของหลวงปู่สังเท่าวัดเก่งจีนซึ่งเป็นหนึ่งในเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงอย่างมากในสมัยนั้นและได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุตอนอายุ 21 ปีณ วัดระหารไร่จังหวัดระยองตลอดชีวิตที่ท่านบวชท่านได้ศึกษาพระธรรมพระวินัยอย่างลึกซึ้งได้เที่ยวธุดงค์ไปตามจังหวัดต่างๆและได้ศึกษาวิทยาคมจากตำราของหลวงปู่สังเท่าจนแตกฉานและมรณภาพลงอย่างสงบในวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2518 สิริอายุรวม 96 ปี 69 พรรษาคำถามที่หลายๆท่านอาจจะสงสัยก็คือทำไมหลวงปู่ทิมจึงมีชื่อเสียงโด่งดังและวัตถุมงคลของท่านจึงมีมูลค่าสูงมากซึ่งเรื่องนี้มีประเด็นที่น่าสนใจคือถ้าย้อนกลับไปตอนที่หลวงปู่ทิมยังมีชีวิตเชื่อหรือไม่ว่าไม่มีใครคิดเลยว่าหลวงปู่ทิมจะดังขนาดนี้ยกตัวอย่างเช่นอาจารย์เพียรวิทย์จารุสถิติศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่ทิมอิสริโกซึ่งเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่หลวงปู่ทิมรักมากๆจนถึงขั้นมีสัญญาใจต่อกันว่าถ้าอาจารย์เพียรวิทย์ทำพิธีปลุกเสกอะไรก็ตามหลวงปู่ทิมก็จะลงมาช่วยอธิษฐานจิตให้ด้วยอาจารย์เพียรวิทย์บอกว่าแม้จะรู้ว่าหลวงปู่ท่านเก่งและมีของดีอยู่บ้างแต่ก็ไม่คิดว่าท่านจะดังขนาดนี้เพราะสมัยที่หลวงปู่ยังอยู่ท่านเก็บตัวเงียบไม่ค่อยพูดค่อยจากับใครและดูจากภายนอกท่านก็เหมือนพระธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแต่หลังจากที่ท่านมรณภาพไปอีกหลายปีอยู่ดีๆวัตถุมงคลของท่านก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาและกลายเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่มีมูลค่าสูงมากซึ่งสาเหตุนั้นผมเชื่อว่าแน่นอนต้องเป็นเพราะพลังจิตของหลวงปู่ทิมที่แก่กล้ารวมทั้งสรรพวิชาอาคมต่างๆที่ท่านได้ร่ำเรียนมาทำให้วัตถุมงคลของท่านศักดิ์สิทธิ์มีพุทธคุณเข้มขลังและอีกสาเหตุหนึ่งสำคัญจากคำอ้างอิงของครูบากฤษดาสุเมโธวัดสันพระเจ้าแดงจังหวัดลำพูนซึ่งท่านเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่ทิมอิสริโกอย่างมากท่านบอกว่าหลวงปู่ทิมท่านบอกมาเกิดแล้วท่านไปต่อบารมียอดกุศลเมืองบนโน่นพรหมโลกด้วยตอนท่านสิ้นจิตดำรงครองพระอนาคามีผลหรือพูดง่ายๆก็เพราะว่าหลวงปู่ทิมท่านบรรลุพระอนาคามีคือจิตท่านยังอยู่ยังไม่ดับหายไปไหนท่านจึงคอยปกป้องคุ้มครองดูแลลูกศิษย์อยู่เบื้องบนตลอดเวลานั่นเองที่ผมเชื่อเช่นนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมประสบพบเจอมาผ่านภาพถ่ายธรรมดาธรรมดาอย่างภาพหลวงปู่ทิมหน้ายิ้มเมตตาภาพนี้เล่าสั้นๆว่าตอนนั้นผมอยากบูชาพระของอาจารย์เพ็ญวิทย์รุ่นหนึ่งคือพระปิดตามหาอุตโมรุ่นมหาสมปรารถนาอุดผงพรายกุมารแต่สมัยนั้นยังไม่ค่อยมีตังค์บวกกับตอนนั้นราคาพระก็กำลังสูงขึ้นก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอหลวงปู่ทิมผ่านภาพถ่ายยิ้มเมตตานี้อธิษฐานว่าหลวงปู่ทิมครับผมขอบารมีหลวงปู่ทิมช่วยให้ผมได้บูชาพระปิดตามหาอุตโมรุ่นนี้หน่อยนะครับผมอยากได้มากพออธิษฐานเสร็จอยู่ดีๆจิตก็รู้สึกสว่างเย็นสบายปรากฏว่า บ่ายวันนั้นก็ได้รับข่าวดีว่าถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว ซึ่งเป็นการถูกลอตเตอรี่ครั้งแรกในชีวิต ก็เลยกลายเป็นว่าได้บูชาพระปิดตารุ่นนี้มาแบบงงๆเฉยเลย จริงๆ เรื่องนี้มีรายละเอียดที่มหัศจรรย์กว่านี้อีกนะครับ ใครอยากฟังแบบละเอียดลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาเล่าต่อในคลิปหน้า นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเชื่อว่าทำไมหลวงปู่ทิมถึงเป็นที่รู้จักและเป็นที่ศรัทธาของญาติโยมอย่างมาก ก็เพราะว่านอกจากพลังจิตอันแก่กล้าของท่าน ก็เป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ทิมที่ท่านยังคงคอยคุ้มครองลูกศิษย์อยู่เบื้องบนตลอดเวลานั่นเอง จึงอยากจะแนะนำสำหรับใครที่ไม่มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมไว้บูชา ก็เพียงแค่ระลึกนึกถึงท่าน หรือแคปภาพนี้ไว้เป็นตัวแทนในการอธิษฐานจิตถึงท่านได้เลย เป็นภาพที่เหมือนจะธรรมดาแต่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ต้องขอบพระคุณอาจารย์เพนวิทย์และเพจแชมป์คุงที่นำภาพนี้มาเผยแพร่ด้วยนะครับและก่อนจะจบคลิปนี้ไปก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่ทิมอิสริโก เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมงานไหว้ครูหลวงปู่ทิมอิสริโก ประจำปี 2568 ณ พิพิธภัณฑ์บุญญาภิรัตน์พัทยาใต้จังหวัดชลบุรี ในวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายน 2568 นี้นำโดยอาจารย์เพนวิทย์จารุสถิติศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่ทิม ซึ่งในงานนี้ก็ได้รับความเมตตาจากครูบากฤษดาสุเมโทวัดสันพระเจ้าแดงจังหวัดลำพูนมาร่วมงานอีกด้วยงานนี้ผมเชื่อมากๆว่าบารมีของหลวงปู่ทิมจะลงมาให้พรและแผ่เมตตาให้กับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนแน่ๆ ใครสะดวกก็เรียนเชิญมาร่วมงานได้เลยนะครับ และสุดท้ายสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์แนวเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์แบบนี้ ก็สามารถสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับเพจด้วยการอุดหนุนสินค้าต่างๆใน TikTok Shop ของผมได้เลยนะครับ แค่ทุกท่านอุดหนุนกันคนละชิ้น 2 ชิ้น ก็ช่วยผมมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปแล้วนะครับผมเมฆวัยรุ่นคล้องพระขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม กราบบารมีหลวงปู่ทิมอิสริโก อนุโมทนาสาธุ